ไอ้เรียนนี่ เรียนนี่บ่แม่นเรียนคือเรียนทั่วไปเด้บ่แม่นเรียนคือพระไปเรียนเด้ อ่าซุมเรียนสิไปเป็นเจ้าวาดซุนั่นเออเรียนเพื่อจะไปแข่งขันกันเป็นเจ้าวาดเรียนเพื่อสิได้ใบประกาศไหม แต่ของอาตมาเนี่ยเรียนเพื่อจะไปพระนิพพานนะ เออญาติญาติโยมอยากไปพระนิพพานบ่ อยากไปพระนิพพานแม่นบ่เอาก็อยากไปนี่คือวิชาที่จะไปพระนิพพานไหม บ่แม่นเรียนเพื่อที่ไปสอบเอาใบหยังเรียนเพื่อกำจัดกิเลสเรียนเพื่อจะไปนิพพาน เออจะได้เข้าใจว่า เริ่มต้นจากหยังล่ะก้าวที่หนึ่งก้าวที่สองสินะเฮาสิเริ่มต้นแบบใดไปแบบใด เดี๋ยวอาตมาก็สิแนะนำแต่ว่าโยมต้องย่างเองเด้ อาตมาได้แต่สี่ทาง บอกทางแต่ว่าโยมต้องย่างเอง อาตมาบ่สามารถที่นำพาโยมไปได้นะ ต้องไปไผไปมั่นตัวเอง เออ ต้องเพิ่งตัวเองเด้ออัตตาหิอัตโนนาโถเพิ่งตัวเอง เป็นเรื่องสำคัญอ่านเมื่อก่อนตอนนี้เอาอ่านให้หมู่ฟังนำอ่านซะก่อนเขาบ่ทันเข้าใจว่าเป็นหยังแต่ว่าอ่านมึงซะก่อนนะ เออเริ่มต้นจากวงกลมนะเห็นว่าวงกลมอยู่กลางนะ อ่าจุดเริ่มต้นของมัน อันนี้สิว่าบ่สอนละเอียดเหตุผลที่บ่สอนละเอียดเพราะว่าโยมบ่มีคนฉลาดจักคนข้อที่หนึ่ง อ่าเพราะว่าโยมบ่เคยเรียนมาแม่นเว้าละเอียดโยมก็บ่รู้จักว่ามันคือหยังแบบอาตมาสิสอนแบบสั้นๆง่ายๆ แบบคนปึกจังไดก็ไปได้ขอทานก็ไปได้ ไปได้เบิด บ่ว่าสิเป็นคนยากจนก็ไปได้ที่อาตมาจะสอนง่ายๆคือไปได้ทุกคนไป บ่บ่ได้เรียก แต่ว่าคันสิละเอียดมันก็ต้องคนเรียนจบสูงหมดแล้วด็อกเตอร์หมดแล้วเนาะจังสิเข้าใจเนาะ โยมก็คือสิ บ่ได้ดอกบ่ง่ายความรู้เฮาก็ไปบ่ถึง เฮาต้องอาศัยปฏิบัติเป็นหลักนะอาศัยการปฏิบัติเป็นหลักบ่ได้อาศัยการเรียนเด้ อันที่อาตมาเขียนเนี่ยบ่แม่นเรียนเด้โยมปฏิบัติคือลงมือเฮ็ดแหม ลงมือเฮ็ดลงมือทำบ่แม่นบ่แม่นไปนั่งท่องที่อาตมาเขียนให้บ่แม่นเด้ แต่อาตมาสิอธิบายซื่อว่า มันคือหยังจังซี่นะ อันนี้สำคัญ ได้ครบหมดทุกคนหรือยัง แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวมาเรียนเนี่ยก็สนใจแต่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนั่นเว้ย สนใจแต่เรื่องก๋วยต้มก๋วยเตี๋ยวเนาะ ฮะพระพระเอามาเรียนจักองค์นี่พระมีจักองค์ โอ้ยพระก็จะเอาใจใส่ก็โยมแน่นอนเห็นว่าก็ได้ เดี๋ยวโยมบรรลุก่อนให้พระบรรลุที่หลังก็สิบ่ทัน <laughs> อันนี้ ไม่บ่ไปโลกนิพพานเด้สิอยู่แถวนี้แหละแม่นบ่ ถ้ารับกิจนิมนต์อยู่นี่แหละแม่นบ่ อ่ะอ่านหรือยังโยมอ่าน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 จักหน่อยเดี๋ยวอาตมาจะได้อธิบายคันเฮามีความรู้อยู่แล้วนี่อธิบายคราวเดียวโยมก็รู้เลยโยมก็สามารถเข้าสู่พระนิพพานได้ง่ายๆไหมเออแต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ฮอดนิพพานดอกเบิ่งทรงก็สิได้แค่เรื่องแค่ขันธ์นั่นล่ะเพราะว่าเวลาเฮามีหน่อยสิสิเพลแล้วนะสิเที่ยงแล้วเออโอ้พระแต่ลงนี่พระที่เข้าสู่นิพพานคือแต่งตัวดีแท้พระสู่สู่นิพพานครับแต่งตัวคือยังเจ้าอาวาสเลยเนี่ยห่มสังฆาอย่างเดียว <laughs> เออองค์อื่นเขาแต่งตัวแบบมันอันนี้เนาะ